กราบสวัสดีครับ วันนี้ ก็จะขอถ่ายทอดโอวาทธรรมอันดีงามจากเพจอมตะธรรมประเทศไทย ในหัวข้อธรรม จดหมายจากยมบาล ลูกพุทธบุตรประเสริฐศิริปรีชาวุฒิขอน้อมก้มกราบแทบฝ่าพระบาทองค์สมเด็จพ่อพระวิสุทธิพุทธรังสี บรมธรรมบิดา องค์สมเด็จพ่อพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ ท่านทูตสวรรค์ ทีมจุดช่วยเข้าพระนิพพาน และผู้คุมกฎแห่งกรรม กราบครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน กราบพี่วันชิตาวันชานนท์กัลยาณมิตร กัลยาณธรรม และทีมงานบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทุกๆท่าน กราบสาธุ สาธุ สาธุ หัวข้อธรรม จดหมายจากยมบาล สัญญาณเตือนสร้างกรรมดี หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตกระทันหัน ขอร้องยมบาลว่า ยังไม่อยากตาย ขอเวลายมบาลหนึ่งเดือน เพื่อไปสะสางงานที่ค้างค้าง ยังไม่ได้แบ่งทรัพย์สินให้ลูก ยังไม่ได้โอนที่ดิน ยังไม่ได้ไปทวงเงินลูกหนี้ มีหลายอย่าง จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วจะยอมตาย ท่านยมบาลบอกว่าไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นขอสองอาทิตย์ ท่านยมบาลบอกว่าไม่ได้ งั้นขอหนึ่งอาทิตย์ ท่านยมบาลบอกว่านาทีเดียวก็ไม่ได้ หญิงคนนั้นจึงถามว่า ทำไมไม่ได้ ท่านยมบาลจึงบอกว่า เคยมีจดหมายเตือนไปหลายครั้ง ไม่ได้รับหรือไง จดหมายอะไร ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย ท่านยมบาลเสียงเข้มบอกว่า จดหมายที่เตือนว่าผมหงอก ปวดเข่า ปวดหัว ปวดฟัน ปวดเมื่อยตามร่างกาย โรคภัยไข้เจ็บอื่นๆ อีกมากมาย ที่เตือนว่าแก่แล้ว ให้รู้จักเตรียมตัวตาย อย่างงกวางแผนชีวิตให้ดี ต้องรู้จักเตรียมตัวตาย อย่าประมาท ถ้าถึงเวลาตาย จะได้หมดห่วงหมดกังวล ไม่ต้องมาร้องขอชีวิต เพื่อไปสะสางงาน ได้รับจดหมายจากยมบาลกันหรือยัง ก็ขอจบโอวาทธรรมดีงามไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ บุญกุศลใดที่เกิดจากการเผยแผ่ธรรมในครั้งนี้ ลูกขอน้อมบุญนี้ถวายต่อทุกพระบาททุกพระองค์ณแดนทิพย์นิพพาน ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอทุกพระบาททุกพระองค์ เมตตารับบุญกุศลของเราลูกหลานนี้ด้วยเถิด และขอให้บุญนี้มีอานิสงส์ให้ถึงทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังคลิปนี้ ให้ได้เจริญทั้งทางโลก เจริญทั้งทางธรรม ให้ได้กลับบ้านนิพพานในชาตินี้ทุกคนทุกท่านด้วยเถิด หากยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพาน ก็ขอให้คำว่าไม่มี ไม่รู้ ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ขาย ไม่หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ได้ช่วยเหลือคน ไม่สำเร็จ จงอย่ามีในเหล่าลูกหลานทุกคนทุกท่านด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ